อ๋อ
เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านตอนนี้ก็ญาติโยมก็เริ่ม
นะ คุณต้นจับเบอร์ยัง
เข้ามานะเข้ามา
เอาจับเลยจับเลยต้น
จับเบอร์
จับเบอร์ก่อน
กัน
นะจะได้นั่งถูกเบอร์
อ่ะ นี่ก็เป็นญาติโยมที่เริ่มทยอยกันมาแล้วนะ
นะ เอาเบอร์ให้จับก่อนเลยโยม้
ต นจับเลยค่ะจับเลยอ่ะอันนี้ก็คือจับแบบโบราณ
นะ จับเลยปั๊บเลยได้เบอร์อะไรก็ไปนั่งตามนั้นนะโยมนะ
จับแบบโบราณ
นั่งตามเบอร์นะจ๊ะ
อ่ะเลขที่ออกอะไรเอ่ย
นะนั่งตามเบอร์
เลขที่ออก
นะ วันนี้
โอ้เบอร์ 1ก็ดีเนี่ยเจ้าวาด
เราทุกคนนะที่มีความพร้อม
เบอร์ 10 เอาโน่นโน่นนู่นเลยนู่นเลย
นะ
ทางนู้นเลยทางนู้นเลย
ที่มีความพร้อมจริงๆแล้วไม่ได้หลายมากโยมแต่ว่า
อันนี้ก็จะเป็น อาจจะมืดหน่อยนะเจ้าค่ะอาจจะมืดหน่อย
โยมบางท่านมีธุระจำเป็นจริงๆนะมีธุระจำเป็นนะแต่ก็ไม่เป็นไรโยม
นี่จะเป็น
เมื่อมีธุระ
ญาติโยมก็จะเริ่มทยอย
นะมีธุระ
กันมาแล้ว
ก็ต้องไปทำธุระ นะ มีธุระก็ไปทำธุระนะให้เรียบร้อย โอ้อยู่นี่นานแล้ว นะโอ้ วันนี้ผู้ชายต้นในเบอร์10เลยนะ <laughs> นะตามเบอร์กันก็ไม่บ้างเบอร์ไข่เบอร์มันนะโยมนะ นะ ก็ ไม่น่าจะคับแคบนะโยมเนาะน่าจะเพียงพอ ก็เกิดคับแคบอะไรอย่างไรเดี๋ยวปีหน้าก็ได้ขยายให้มันกว้างไปกว่านี้ นะอาตมาเล็งดูแล้วมันน่าจะพอดี นะหรือเปล่า นะ ก็ นั่งบนเรือเลย อะไร เหรอโอ้จับที่วิเชียนก็โอ้ไม่ต้องห่วงแล้วนั่งนี่ไม่ต้องห่วงละ
อันนี้
เพราะมีผู้ชายดีนะ
ญาติโยมก็เริ่มทยอยกันมานะ
เด็กเลยมาบอกว่าคนเดียวกัน ไอ้เนี่ยก็แล้ว
อ้าวรอรุ้นเจ้าค่ะ
บอก อยู่ก็หมูป่าก็อยู่ไกลเลย
30เบอร์ท้ายเบอร์อะไรเอ่ย15 15 15 15ดู 15 อ่ะ
ถ่ายรูปคุณตาแจงเดิน
จ้าอันนี้ก็ญาติโยมของวัดหมกแถวเรา
ถ่ายรูปโยมด้วย นะเดี๋ยวเวลาโยมประจำที่แล้วก็จะถ่ายเอาไว้
นะ นี่ก็ญาติโยมของวัดหมกแถวเรา
นะถ่ายเอาไว้ให้
สาธุสาธุใครเข้ามารับชมคลิปของอาตมาวัดพระสุชาติสุเมโท
ดูความชำนาญ นะ เรียกว่า
ก็ขอให้รวยรวยรวยเจ้าค่ะรวย
โชว์ของดี สู่สายตา
นะ
นะ โชว์ของดีที่วัดตกแถวของเรามี
นี่ก็ เริ่มทยอยนะ
นะโชว์ของดีนะโยมนะโชว์ของดี
ก็ญาติโยม ก็นี่ญาติโยมเริ่มทยอยกันมา
นะ เป็นไงโยมใจได้เบอร์อะไร
นะ
15นะ โยมนั่งบนเสื่อนะโยมนะนั่งบนเสื่อเลย ถ้าเกิดนั่งบนเสื่อไม่พอก็
ก็คือท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์นะ
นะแจ้งพระนะเดี๋ยวพระท่านจะได้
เจ้าวาดวัดหมกแถวเจ้าคณะตำบลหมกแถวหลุมข้าวอำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานีเป็นนักเทศ
นะ เอาไปว่าเอา แล้วโกงให้ญาติโยมได้นั่งกัน
นะเป็นอาจารย์ของ
นะ
อาตมา
ไอ้โยมก็ มาถึงแล้วก็จัดเตรียมให้พร้อมโยม
ก็เริ่มทยอย
นะจัดเตรียมให้พร้อมเลยนะจ๊ะ
กันมา
นะ ก็ ในวันนี้ก็ แหมแมงป่องไม่น่าเอาออกไป นะทำให้บอกอยู่ก็ดีเนี่ย นะนั่งถนัดไปเราเสียใจ
นี้ญาติโยมก็คือญาติโยมของวัดหมกแถวเรานะ
วันนี้ก็หอมมาด้วย
ที่มี
นะ
จิตศรัทธาบารมี
โยมจรัญโยมจรัญอุ้ยวันนี้แต่งตัวแล้วเว้ยแต่นึกว่ามาจากเวียดนามซะอีก
ที่ คอย ประคับประคองบุญนะ
ได้เบอร์อะไรนะโยม
เฉลิมฉลองศรัทธา
นะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเผลอแป๊บเดียวนั่นแหละโยมยังไม่ทันเพลงเดี๋ยวหลวงพ่อแจกลงเฟซบุ๊กนะ
มา ก็อีก สาธุสาธุใครเข้ามา
ลงเฟซบุ๊กลง TikTok อะไรสารพัดท่าน
เข้าชมก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
นะ และก็ในตอนนี้หลวงพี่สุชาติก็กำลังไล่สดเพื่อที่จะได้ลงยูทูบ
ร่ำรวยเฮงเฮง สาธุสาธุ
นะ ก็คือประกาศในความสำคัญของวัดเรา นะว่าเรานั้นได้มีความสามัคคี
นี่ก็คือ
นะมีความสามัคคีที่จะได้
ญาติโยม ของวัดหมกแถวแล้วก็ละแวกใกล้เคียง
นะทำบุญ นะทำบุญ
ที่
เรียกว่าบุญสลากภัต
ทำการ
นะซึ่งบุญสลากภัตนั้น
ทำบุญสืบสานทำบุญสลากภัตแบบโบราณ
นะก็ไม่ได้เจาะจงเอาเรื่องหลวงปู่มาแล้วจะแจก
ของไทยเรา
เอาอยู่ได้ถ่ายรูปไปแจ้ เดี๋ยวก็หมดหวยแล้วเย นะ
ญาติโยมก็จะเริ่มยอยกันมาแล้ว
นั่นแล้วแหละ นะเอาทั้งหนึ่ง นะแล้วก็เจริญพรเลยจ้ะนะเข้ามาจับสลากเลยนะ
หนึ่งปีก็จะมีหนึ่งครั้งนะหนึ่งปีก็จะมีหนึ่งครั้ง
เอาจับ สลากนะโยมมาจับตอนถ่ายแล้วจับด้วยจะได้โชว์โอ้ยบุญสลากนะ
นี่ก็คือ
บุญสลาก
นะ
นะเพราะว่า
ก็คือโยม
ความ
นะที่ตั้งใจมา
สามัคคีความดีความงาม
บุญสลากภัตแบบโบราณของวัดหมกแถวเรา
และความเสียสละจาก อดีต
29 29
ของเราทั้งหลายนะก็ได้หมดไป อย่างวันนี้เราตื่นกันจะมืดกันดึกเลยนะเพื่อที่จะได้ เตรียมความพร้อม
เดี๋ยวญาติโยมมาครบแล้วก็จะเป็นการจับสลากของ
นะ เตรียมความพร้อม นะโอ้ เพลงเพลงเบอร์ที่
พระสงฆ์ว่า
29เลยเนาะ แหมเกือบถูกท้ายเลย
จะได้ญาติโยม
นะ
จะได้ญาติโยม
ไปนั่งคู่ก็ใครกันนะโอ้
ท่านไหนนะ อาจจะมืดนิดนึงนะเจ้าค่ะอาจจะมืดนิดนึง
เอาละมหาเศรษฐีนั่งคู่กันคนรวยหน่อย
นะ
นะแกอาตมาก็นั่งลุ้นเบอร์หนึ่งเนี่ยแม่ใครมันจะมาเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าอาตมาเป็น สมัครเล่นเนาะสมัครเล่นแต่อยากจะ
นะ นั่งนึกอยู่เนี่ยโยมไว้นั่งภาวนาในใจนะยุบหนอพองหนอ
ถ่ายอยากจะสืบสานนะอยากจะบอกเล่านะให้ชาวพุทธทุกท่าน
นะ ยุบหนอพองหนอเบอร์หนึ่งใครก็หนอ
ให้ญาติโยมทุกคน ได้รับทราบว่าการทำบุญสลากภัตนั้น
นะ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกหลายเบอร์นะที่ยังไม่ได้จับ
มีบุญกุศลอย่างไรนะหนึ่งปีก็จะมีครั้งหนึ่ง
เบอร์ไหนเบอร์ 27โยมพิษใช่ไหม
บางครั้ง นะ
อ๋อ
บางครั้ง
นะ
นะ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะนะโยมพิษในเบอร์ที่
อ๋ออันนี้โยมแม่
27นะก็คือก็มีลิเก
บุญธรรมของอาตมา
นะไปแล้วก็อร่อยนะส่วนในค่ำคืนนี้แต่ก็คงจะเป็นอานนท์หรือไทย
โยมแม่พิษ
นะ อานนท์หรือใครนี้ นะ ค่ำคืนนี้นะญาติโยมจะไปดูลิเกเจริญพรเลยนะ มานะ ส่วนญาติโยมท่านใดจะเอาทุเรียนถวายทางวัดก็มา
เอาละ
นะก็โมทนากับญาติโยมนะได้เบอร์อะไร
อันนี้ก็คือ การทำบุญสลากภัตของวัดหมกแถวเรา
เบอร์อะไรจ๊ะ 26เหรอโอ้
ซึ่งปีนี้ 2567 นะก็
เดิน นะ
กำลังดำเนินการอยู่ นะ
พัดลมแถวนู้นที่ไม่ได้ใช้เน็ตเลยนะเดี๋ยวไฟ้ไม่พอ
วันนี
นะ
ถือว่า
เอาที่โยม
ใครเข้ามารับชมคลิปของอาตมา
ใช้ นะก็โมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านเลย
ก็ให้ โชคดีนะสุขภาพแข็งแรง
นะวันนี้
ใคร
นะอาตมาในนามเจ้าอาวาส
เข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์
นะก็ขอ
ก็จะได้
อนุโมทนาบุญกับโยมทุกคน
มีบุญรับบุญ
นะที่ได้มีศรัทธา
อนุโมทนาบุญสาธุร่วมกัน
ประชาภาพได้รับ
นะ
นะเป็นเจ้าภาพ
สาธุร่วมกัน
นะในส่วนของ บุญสลากภัตนะของวัดเราในปีนี้
ไฟ
นะ ในปีนี้ นะก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยม
เอาละก็ จะขอจบ EP ที่ 2 ไว้แต่เพียงเท่านี้
นะทุกคน นะที่ได้
เดี๋ยวรับชม EP ที่ 3 ตอนที่ญาติโยมมาครบแล้ว
มี มาร่วมกันนะฉะนั้นโอกาส
แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมกันเจ้าค่ะสาธุเจริญพร
นะที่เราญาติโยมจะได้มีโอกาสทำเนาะ